สวัสดีครับวันนี้ ก็พบกับครูโยลูกชาวสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูโยจะพามาพบกับกล้วย2ชนิดนะครับมีกล้วยอยู่2ชนิดก็คือ กล้วยหินต้นนี้ กล้วยหินต้นนี้นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็เป็นกล้วยเล็บช้างกุด หลายๆคนก็ จะสับสนนะเพราะเขาจะคล้ายกันมาก แต่ถ้าสังเกตดีๆแล้วจะมีข้อแตกต่างกันเยอะเดี๋ยวครูโยจะให้ดู กล้วย วันนี้ให้ดูกล้วยหินก่อนนะเดี๋ยวก็ไปดูกล้วยเล็บช้างกุดนะครับผมกล้วยหินนี่ จะเป็นพืชต้นกล้วยที่อยู่ในกลุ่มพืชต้นใหญ่มากแต่กอเขาจะใหญ่ โตเร็ว แต่หน่อเขาจะอยู่ลึกขุดหน่อยากนะครับ แล้วก็ ลูกของกล้วยหินเนี่ย ถ้าเขาแก่จัดแล้วสุกแล้วเนี่ยเอาไปทำอาหารอย่างเช่นทำกล้วยบดชีก็อร่อย เอาไปเชื่อมก็อร่อย แล้วก็เอาไปต้ม นะครับ ใจที่ผมกินดูนะครับจะอร่อยกว่ากล้วยน้ำว้ามาก นะครับ แล้วก็ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะเอากล้วยหินเนี่ยไปเลี้ยงนกกรงหัวจุก นะครับผม ดู เดี๋ยวเราไปดู กล้วยเล็บช้างกุดกันต่อเลยนะครับผมไป นะครับก็มาถึงแล้วต้นนี้ เขาเรียกว่ากล้วยเล็บช้างกุด พอดีวันนี้เขาแก่พอดีเลย นะครับเดี๋ยวเราจะตัดด้วย ตัด กล้วยเล็บช้างกุดนี่ เดี๋ยวเราจะไปให้ดูกันชัดๆว่ามันต่างกับกล้วยหินยังไงนะครับแต่วันนี้ขอตัดกล้วยเล็บช้างกุดก่อน <laughs> การตัดก็ให้ตัดตรงใต้ท้องกล้วยเนี่ยมันจะหักมันจะไม่หัก มันจะค่อยๆเอ็น ถ้าเราไปตัดกล้วยข้างหลังต้นเนี่ยมันจะหักและทำให้กล้วยเสียหายได้ต้องตัดตรงท้องกล้วยนะครับผม ท้องต้นกล้วย นะครับกล้วยเล็บช้างกุดแล้วก็กล้วยหินเนี่ยจะเป็นกล้วย มาจาก พื้นที่ทางภาคใต้ ภาคใต้จะปลูกเป็นส่วนใหญ่นะครับในกรุงเทพนี่ จะมีบางสวนหรือบางที่เท่านั้นที่เขา ชอบก็เลย หาพันธุ์มาปลูกเดี๋ยวเราไปดูเปรียบเทียบกันนะครับว่าระหว่างกล้วยหินกับกล้วยเล็บช้างกุด มันต่างกันตรงไหนนะครับไปดูกัน พี่โยก็มีกล้วย หินและกล้วยเล็บช้างกุดตัดมาให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับว่ากล้วยหินกับกล้วยเล็บช้างกุดนี่ต่างกันยังไงนะครับผม อันนี้เป็นกล้วยหิน กล้วยหินเนี่ยลูกเขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะไม่ค่อยติดกันนะจะห่างๆกันในหวีเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าเป็นกล้วยเล็บช้างกุดนี่ลูกเขาจะแน่นเลยในหวีเดียวกันนะครับและยังสีกล้วยหินก็จะสีอ่อนกว่า และกล้วยเล็บช้างกุดก็จะสีเข้มกว่า นะครับ แต่ที่จริง ถ้าต้นสมบูรณ์จริงๆเนี่ยกล้วยหินเนี่ยจะเครือใหญ่กว่ากล้วยเล็บช้างกุด นะครับผม ส่วน การนำไปกินก็กล้วยหินนี่ ต้ม ทำกล้วยบดชีเชื่อมอร่อยมากๆอร่อยมากๆเลยนะกล้วยหินแต่ถ้าเป็นกล้วยเล็บช้างกุดนี่ที่เคยเอาไปทำ จะมีรสชาติฝาดๆหน่อยนึง กล้วยหินอร่อยกว่าแต่บางคนเขา ก็กินได้ทั้งสองอัน <laughs> นะครับวันนี้เรื่องกล้วยของครูโยลูกชาวสวนก็ นำเสนอ ให้เพื่อนๆ ดูแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณทุกๆคน ที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามครูโยลูกชาวสวนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ